สวัสดีค่ะวันนี้คุณเฟียสทำอะไรอยู่คะ
วันนี้ ทำ คาราเมลค่ะไว้ใช้เคลือบโรตีกรอบนะคะเป็นไส้ใหม่ของเราค่ะ
อุ้ยชอบโรตีกรอบมี
อัลมอนด์ด้วยค่ะ
โรตีกรอบนี่ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ โอ้โหคาราเมลน่ากินมากเลยค่ะ
ค่ะ จะกันไปเลยนะคะ
โอ้โหให้เยอะจุกๆเลยค่ะ คาราเมลเคี่ยวเองหอมนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นรสชาติใหม่ของเรานะคะแล้วเราก็จะโรยอัลมอนด์นะ พอโรยเสร็จแล้วก็
อ๋อค่ะ โหหอมมากเลยค่ะ หอมมากจริงๆ อยากให้แบบ กลิ่นทะลุจอไป อ๋ออันนี้คืออันที่ทำสำเร็จแล้วใช่ไหมคะคุณเฟส
แล้ว จะมีวางขายนะ
어젯밤만 내 생각에 뭔가
จะมีวางขายหน้าร้านเร็วๆ นี้นะ
Just care about it cause 곤란하니까
เออ รอค่ะรอ
머리 아파 지금도 너 생각해. Yeah,
กิน
just wanna keep going.